สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป pick a card เลือกไพ่ด้วยตัวของคุณเองนะ ก็วันนี้ pick a card ของเราจะใช้ในตัวของรูปภาพเหมือนเดิมนะเอาเป็นว่าหัวข้อวันนี้เราจะพูดเรื่องของความใจสั่น แต่ว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อใครคนนั้นเนี่ยอย่างไรได้บ้างเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าบางคนอาจกำลังไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่รู้ว่าเราทำให้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่บางทีแล้วคุณอาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรเลย แต่คุณก็ทำให้เขาใจสั่นได้วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ กับการ์ดกองไพ่3ใบนะคะ3กองที่อลิสตั้งไว้ให้เนาะดังนั้นค่ะกติกาง่ายๆในการเล่นไพ่ pick a card กับอลิสนะ ทุกคนจะต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนเข้าใจนะคะ หลับตาลงด้วยนะคะ คิดถึงหน้าของคนคนนั้นให้ชัดเจนนะสำคัญมาก อย่างใครถามถึงคนบุคคลที่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นคนแอบชอบยังไม่ได้แบบเจอกันหรือว่ายังไม่ได้ปะกันเลยจริงๆอะแต่ถ้าเราได้เห็นหน้าเขาแล้วเรารู้จักเขาแล้วเนี่ยให้หลับตาเราคิดถึงเขาให้ชัดเจนค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าถ้าคุณได้เจอกับเขาเนี่ยคุณจะทำให้เขาใจสั่นมากแค่ไหนก็ได้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะดิจะใช้ในตัวของ Tarot of Sexual Magic นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะแบบ erotic เบาๆ แต่เป็นความงดงามอลิรู้สึกอลิชอบลายเส้นของเขาเนาะแล้วก็โอเคไพ่มันอาจจะหวือหวาแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสวยก็เลยอะเอาตัวนี้มาเป็นตัวขยาย แต่ตัวที่จะต้องเป็นตัวเลือกนะ หรือการ์ดเลือกเนี่ยจะเป็นรูปภาพดังนั้นค่ะ ให้คุณมองที่รูปภาพแล้วดูว่าอะไรดึงดูดคุณมากที่สุดสายตาคุณไปมองไอ้ภาพนั้นบ่อยมากที่สุด ก็ให้ยึดหลักของภาพใบนั้นก็พอค่ะ หรือใครจะเลือกเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ ในแต่ละกองเนาะเอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ หลับตาลงและตั้งคำถามได้เลยค่ะว่า ฉันทำให้เขาใจสั่นมากแค่ไหน คิดถึงเขาไว้นะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะ หรือการ์ดใบนี้เนาะ จริงๆแล้วอลิสรู้สึกว่าอลิสกลัวมากเลยว่าคนจะเลือกกลุ่มนี้น้อยๆมากอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างพอภาพมันค่อนข้างจะหดหู่เนาะดูเหงาดูเศร้าแต่ว่าบอกเลยว่าใครมาเลือกในกลุ่มนี้นะเพราะว่าการ์ดใบนี้มันกำลังแสดงตัวตนอะไรบางอย่างของคุณอยู่ณตอนนี้ที่คุณกำลังฟังคลิปนะเสน่ห์หรือตัวดึงดูดอะเราต้องบอกว่ากลุ่มนี้ขาดความมั่นใจในตัวเองเยอะมากๆเลยค่ะบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณอะมีเสน่ห์นะหรือว่าคุณทำอะไรไปคุณมั่นใจนะแต่เรารู้สึกว่าช่วงจังหวะเนี้ยเดือน2เดือนที่ผ่านมาในระหว่างที่คุณดูคลิปอลิสเนี่ย คุณขาดความมั่นใจไปเยอะมากอาจจะมาจากเรื่องของการเหนื่อยล้าเนาะจากสิ่งแวดล้อมที่เจอหรือความกดดันในหน้าที่การงานหรือคนกำลังเรียนหนักๆหรือบางทีแบบรู้สึกว่ายังสับสนในชีวิตเยอะมากๆมันก็เลยเกิดความมั่นใจแล้วทำให้ออร่าตัวเสน่ห์เนี่ยมันหายไปนะคะดังนั้นนะตัวกลุ่มนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่เขาแสดงตัวตนคือคุณเองมีความกลัวมากกว่าความกล้า ความกลัวตรงนี้มาจากสิ่งที่สะสมเล็กๆน้อยๆค่ะเหมือนอารมณ์ระเบิดเวลามันไม่ใช่ว่าปุบปับแล้วคุณจะขาดความมั่นใจนะแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดทำให้คุณค่อยๆซึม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 ไปซึมมารู้ตัวอีกทีเฮ้ยเราทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเราคิดอะไรก็มันดูไม่เป็นเหตุไม่เป็นใจให้กับเราทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันเหนื่อยจังทำไมฉันต้องสู้ขนาดนั้นจะรักใครทั้งทีจะมีแฟนทั้งทีมันยากขนาดนั้นเชียวหรออะไรอย่างเงี้ยหรือฉันจะชอบใครทำไมมันรู้สึกกลัวไปหมดเกรงไปหมดกลัวในสิ่งที่บางทีมันยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือเป็นกลุ่มหนึ่งเลยที่ค่อนข้างเป็นกลุ่มที่คิดมากนะคะคิดเล็กคิดน้อยเยอะคิดมากก็เก่งบางทีแล้วคิดแทนไปด้วยเนาะ up level จนคิดแทนเขาว่าเขาจะต้องคิดแบบนั้นเฮ้ยวันนี้เราพูดแบบนี้ไปเขาต้องคิดแบบนั้นแน่ๆเขาต้องรู้สึกแบบนั้นแน่ๆเหมือนอารมณ์เป็นนักทำนายไปเลยคือทำนายก่อนไปก่อนแล้วว่าเขาจะต้องคิดแบบนั้นหรือเขาจะต้องคิดแบบนี้ดังนั้นค่ะดังนั้นตัวตนค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายเหนื่อยใจนะคะหรือบางครั้งถ้าเรามองว่าจุดดีนะเป็นจุดหนึ่งที่คุณกำลังทบทวนตัวเองข้อนี้ข้อดีเหมือนกันแต่กลุ่มนี้นะถ้าดีพูดว่าทบทวนตัวเองแต่กลุ่มนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ทบทวนเนี่ยคุณลองคำพูดอะไรไปตกตะกอนอีกนิดนึงนะคะตกตะกอนอีกนึงว่าเราสามารถทบทวนชีวิตตัวเองได้มากกว่านี้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรามีเรื่องอะไรที่เราควรจะปล่อยไปบ้างหรือมีเรื่องอะไรที่เราควรจะโฟกัสบ้างนะคะอันนี้คือแค่ใบ้ตัวตนเลยนะพูดถึงเสน่ห์มันดอกมากอลิสเลยค่อนข้างจะพูดกับกลุ่มนี้ยาวเพราะอลิสรู้สึกว่ากลุ่มนี้ใครพูดกลุ่มใครเลือกกลุ่มนี้คอมเมนต์บอกด่วนๆเลยนะว่าเป็นกลุ่มหนึ่งอะเพราะเรารู้สึกว่าจะน้อยหรือเปล่าอะไม่น่าจะไม่ค่อยมีคนเลือกอะไรเงี้ยหรือไม่แน่ก็อาจจะเลือกเยอะไปเลยไม่น้อยสุดก็มากสุดเชื่อเลยว่ากลุ่มนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาคนที่คุณกำลังคิดถึงบ้างณตอนนี้ความรู้สึกของเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาเป็นความรู้สึกนะยังไม่เกี่ยวกับเรื่องของใจสั่นหรือว่าอะไรนะเรารู้สึกว่าเขารู้สึกถึงความเกรงของคุณหรือความไม่มั่นใจของคุณอยู่เหมือนกันนะใครที่ทำงานร่วมกันอยู่ใกล้กันมีโมเมนต์ด้วยกันหรือเป็นเพื่อนกันเป็นคนที่เจอกันอยู่ตลอดเนี่ยเราบอกเลยเขาค่อนข้างจะมองว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนปิดกั้นมีกำแพงไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะต่อให้เขาชอบคุณก็ไม่กล้าเข้าหาหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วคุณค่อนข้างปิดใจนะคะมองภายนอกของคุณบางทีแล้วอาจจะเป็นคนหยิ่งเขารู้สึกว่าคุณหยิ่งด้วยนะหยิ่งแล้วก็เข้าถึงยากเรารู้สึกทำให้กลุ่มเนี้ยรู้สึกว่าพอไอตอนที่คุณขาดความมั่นใจเนี่ยมันกลับกลายเป็นความนิ่งพอความนิ่งคนก็กลัวไงว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่และคนคนนี้ก็ค่อนข้างเป็นคนคิดมากคนที่คุณกำลังคิดถึงคิดมากไม่แพ้คุณเลยเหมือนแบบคุณชอบคนที่คล้ายๆคุณอยู่อะเหมือนชีวิตเขาก็เจอเรื่องราววุ่นวายในชีวิตจะกล้ากลัวๆคล้ายๆคุณเลยเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องนึงนะถามว่าในใจหรือความรู้สึกสนใจอ่ะมันมีความสนใจอยู่มันมีความสนใจอยู่แต่เรามองว่าเขาจัดคุณเขาตัดสินคุณเหมือนกันเหมือนที่คุณคิดแทนเขาเขาก็คิดแทนคุณว่าคุณรู้สึกแบบนั้นคุณรู้สึกแบบนี้เอาเป็นว่าคู่นี้เข้าถึงยากมากเลยนะเริ่มยากแล้วนะแต่ว่าเรามาดูคำตอบว่า คุณทำให้เขาใจสั่นหรือเปล่าเนี่ยประเด็นคือใจสั่นคือความวือหวาความวาบหวิวความแบบ เฮ้ยทำไมคิดถึงเขาจังทำไมรู้สึกว่าเห็นหน้าเขาแล้วใจมันสั่นอะไรอย่างนี้นะต้องบอกว่าไม่ได้มีความใจสั่นแบบเยอะแยะขนาดนั้นแต่มีแค่บางช่วงบางตอนบอกเลยนะว่าเขาเคยใจสั่นกับคุณ คำตอบนะเขาเคยใจสั่นกับคุณแต่ว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดความรู้สึกนั้นแล้วเพราะส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่มาถูกกระตุ้นความเหนื่อยล้าความกดดันนะคะอันนี้คือคนใกล้ตัวนะแต่ถ้าสำหรับใครคิดถึงคนแอบชอบแล้วยังไม่เคยเจอกันหรือแบบกำลังจะนัดเดทกันจะแบบอะไรแล้วเรามาดูก่อนว่าเราจะทำให้เขาใจสั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ action ของคุณถ้าคุณขาดความมั่นใจนะคะหรือมีความกลัวนำนะอาจจะทำให้เขาไม่ใจสั่นได้ดังนั้นค่ะความวาบหวิวของเราความอ่อยของเราการที่จะดึงเสน่ห์เฮือกสุดท้ายเลยเพราะว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างจะเขาเรียกเสน่ห์มันหายใช่ไหมอย่างที่ริทพูดตัวตนตอนแรกใช่ไหมคุณต้องดึงเสน่ห์มากกว่านี้นิดนึงชวนคุยนะคะไม่พูดเยอะแล้วก็ไม่พูดน้อยเป็นอารมณ์ที่แบบ balance balance เรารู้สึกว่าเขาจะแพ้ทางผู้หญิงที่เหมือนอารมณ์ใส่เสื้อ see-through อ่ะไม่ใช่แก้ผ้าโชว์อ่ะแต่เป็นแบบอารมณ์ see-through เป็นเฮ้ยวับวับแวมแวมอะไรอย่างเงี้ยหรือมีความแบบ เฮ้ยให้เขาค้นหาด้วยแล้วก็เปิดเผยให้เขาเห็นด้วยนี่คือสิ่งที่จะทำให้เขาใจสั่นนะฟังไปแล้วลองไปปรับดูแล้วกันนะจ๊ะ เพราะอันนี้คือคำแนะนำที่ลิศบอกไปตะกี้แหละว่าวับวับแวมแวมบ้างนะคะคือเปิดเผยแล้วก็ปิดตัวด้วยคือไม่ต้องเปิดทั้งหมดแต่ก็ไม่ใช่ปิดทั้งหมดเพราะความรู้สึกของเขามันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีกำแพงดังนั้นเนี่ยคุณต้องทลายกำแพงตัวเองลงครึ่งนึงก่อนก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องทลายหมดเพราะหลายๆอย่างในเรื่องของความใจสั่นหรือความรู้สึกเนี่ยมันใช้เวลาแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงได้ทุกวันวันนี้คุณอยากกินพิซซ่าพรุ่งนี้คุณอยากกิน KFC คุณยังเปลี่ยนแปลงอารมณ์ตัวเองได้เลยแล้วนับภาษาอะไรที่เขาจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่าวันนี้เขาใจสั่นกับคุณอีกวันหนึ่งเขาก็ไม่ได้ใจสั่นกับคุณแล้ว กลุ่มนี้ก็เลยมองว่าเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไรอะมวยถูกคู่ดีกว่าคุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นคุณกลัวเขาก็กลัวคุณกล้าเขาก็กล้าก็ลองดูกันนะจ๊ะว่าการใจสั่นของคุณคุณจะกล้าทำให้เขาใจสั่นมากกว่านี้หรือเปล่านะเป็นกำลังใจให้กลุ่มหนึ่งทุกๆคนเลยค่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะคอมเมนต์บอกด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใครเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะคุณเลือกรูปนี้เนาะหรือกลุ่มที่2นั่นเองนะคะทำไมการ์ดใบนี้ถึงดึงดูดคุณเอ่ย แต่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของตัวตนคุณตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะสะท้อนอารมณ์ สะท้อนจิตใจ สะท้อนความรู้สึกนะ จริงๆแล้วกลุ่มนี้กำลังเผชิญสภาวะของการแบบว่าดู องค์ประกอบชีวิตของตัวเองอยู่ เช่นอย่างบางคนกำลังเกิดการทบทวนว่าเรากำลังผ่านอะไรมาบ้างในปีนี้ ปีนี้มันยากลำบากแบบไหน ปีนี้มันเจอความสุขแบบไหน ปีนี้ฉันอยากจะสบายมากกว่านี้ มากกว่าเขาเรียกว่าอะไรปีนี้ฉันจะสบายไปมากกว่านี้ได้อีกไหม หรือฉันจะลำบากหรือเปล่า เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างคิดเยอะกับเรื่องราวของชีวิตดีกว่าเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วในมุมมองของความรักคุณเองก็ต้องการความรักที่ค่อนข้างอบอุ่น คุณต้องการใครสักคนที่มาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไป จริงๆเรามองว่ากลุ่มนี้เป็นสายโรแมนติกนะ โรแมนติกในเชิงของความเป็นจริงอะไม่ใช่โรแมนติกแบบเพ้อฝัน ไม่ใช่แบบรักเอยเตยหอม แต่เป็นความรู้สึกที่เฮ้ยการอยู่ด้วยกันองค์ประกอบเหมือนอารมณ์พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเนาะพ่อต้องเป็นแบบนี้แม่ต้องเป็นแบบนั้น หรือแบบเป็นความอบอุ่นที่เรารู้สึกว่า มันไม่ต้องฝืนอะมันมีแต่ความจริงใจคุณเป็นคุณฉันเป็นฉันอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้ในความรู้สึกตรงๆเลยเอาเป็นว่าเอาช่วงเนี้ย เวลาที่คุณจะทำให้ใครใจสั่นหรือเสน่ห์ดึงดูดของคุณอะเรารู้สึกว่าบางทีแล้วคุณแค่อยู่เฉยๆคุณก็มีเสน่ห์ถ้าคุณพยายามหรือฝืนอะไรมากเกินไปกลับจะไม่มีเสน่ห์เหมือนพยายามแบบทำให้เราดูอะไรนะทำให้เราระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาที่เราอยู่ใกล้กับคนที่เราชอบต้องเป็นอย่างนั้น position ต้องเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยมันเกิดความเกรงเกินไปเลยทำให้เสน่ห์อาจจะลดไปได้แต่ถ้าคุณเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองอลิสบอกเลยนะกลุ่มนี้มีเสน่ห์ในพื้นฐานของ รูปลักษณ์อยู่แล้วหรือว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นตัวเองอันเนี้ยที่หนึ่งและกลุ่มเนี้ยในตัวเสน่ห์ แต่ถ้าเรามาดูในฝั่งของเขาบ้างนะในความเป็นเขาคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเทียบกันไปนะคนนี้กลับเป็นคนที่โรแมนติกมากคุณแพ้ทางเขาเรื่องนี้หรือเปล่า 1. มีเสน่ห์ 2. เย้ายวนเซ็กซี่มีความ sex appeal มีความแบบเขาเรียกว่ามีความหื่นกระหายมีความแบบเฮ้ยเรารู้สึกดีที่เราอยู่ใกล้เขาทำให้หัวใจเราอะสั่นมากกว่าที่ทำให้เขาใจสั่นหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าเขาอะทำให้คุณใจสั่นมากๆเลยนะเพราะคุณเป็นคนเนี่ยเรามาเทียบกันชีวิตเรียบเฉย ชีวิตที่เรียบเฉยชีวิตที่ใช้ชีวิตปกติคุณมองภาพรวมของชีวิตคุณประเมินผลกับชีวิตมาทำเป็น step step เนาะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานตั้งใจหาเงินอยากจะดีขึ้นอยากจะสบายขึ้นชีวิตมันเหมือนเป็น routine ของความแบบ success คนนึงแหละ mindset ความ success คนนึงเลยแต่ฝั่งเขาอะกลับมีความแบบกระตุ้นหรือมีในเรื่องของอารมณ์เยอะหรือเราจะพูดว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนมีตรรกะ เป็นคนมีตรรกะเหตุผลจะเยอะสมองเยอะแต่คนที่คุณชอบกลับหัวใจเยอะอารมณ์เยอะเนาะเขาค่อนข้างจะแบบ artist ศิลปินมีความเป็นแบบเขาเรียกอะไรความเป็นตัวเองอะตัวตนค่อนข้างจะสูงมากความ unique ก็เยอะด้วยแถมยังรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยดึงดูดใครหลายๆคนเขาค่อนข้างมีเสน่ห์เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณกลัวอยู่หรือเปล่าว่าเขาเองเนี่ยมีใครหรือเปล่าเขาเองที่มีคนชอบแล้วไหมเขามีคนเข้ามาจนเขาสามารถ มีคนให้เขาเลือกได้เยอะทำให้คุณขาดความมั่นใจแล้วก็กลุ่มนี้ไม่ชอบเป็นคนแข่งขันกับใครอยู่แล้วไงก็เลยทำให้บางทีแล้วแล้วเราจะทำให้เขาใจสั่นหรอเขาจะชอบเราหรอหรือความรู้สึกที่มีต่อเราเนาะแต่ถ้าเราขอดูตรงนี้ในเรื่องของความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณไม่เกี่ยวกับเรื่องใจสั่นนะเอาทั่วๆไปเรามองว่าเขาเองก็ค่อนข้างมองคุณในแง่ดีอยู่ไม่ได้มองคุณในแง่ร้ายเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณเองอาจจะไม่ได้ดึงดูดเขาเรียกว่าอะไรอะดึงดูดให้เขารู้สึกว่า เขาต้องทำอะไรได้บ้างบางทีเขาก็อ่านใจคุณยากเพราะความเรียบเฉยของคุณบางทีมันกลายเป็นว่านิ่งจนไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอะไรประมาณนั้นอะก็เลยทำให้เขาเองก็อยากจะศึกษาอยากจะเข้าไปท้าทายเหมือนกันว่าจะทำให้ไอ้น้ำแข็งหรือแบบเจ้าหญิงเย็นชาเจ้าชายเย็นชาอย่างคุณเนี่ยเย็นชานะทำให้คนอย่างคุณเนี่ยมันใจมันแตกได้เขาก็ challenge ของเขาเหมือนกันทีนี้เรามาดูค่ะว่าคำตอบเนาะของคำถามคลิปนี้คืออะไรคุณทำให้เขาใจสั่นไหม คุณทำให้เขาใจสั่นไหม ขอบอกตรงนี้เลยว่าคุณไม่ได้ทำให้เขาใจสั่นแต่คุณทำให้เขาสับสนแม่คุณทำให้เขาสับสนแล้วว่าเฮ้ยเขารู้สึกอะไรวะเขารู้สึกว่า รู้สึกมองแบบไม่อยากละสายตารู้สึกคิดถึงรู้สึกแบบเฮ้ยคนนั้นเป็นไงเกิดคำถามเกิดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคนที่ทำงานใกล้กันนี่เราต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับเขาในเรื่องของความสับสนเนาะหรือบางทีแล้วอลิต้องบอกว่ามันมีความแบบอันนี้ขอนิดนึงเลยนะกลุ่มนี้อาจจะมีบ้างที่เป็นพวกรักสามเศร้าเป็นกลุ่มรักสามเศร้ามีตัวละครแทรกซ้อนนะคะหรือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่มีคนแบบคนเดียวอ่ะมันจะมีความแบบ ความไม่เขาเรียกว่ายังมีความไม่ถูกต้องอยู่อย่างนี้ว่าไม่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาเลยทำให้เกิดความสับสนว่าเราควรจะเป็นแบบไหนใจเขาเลยไม่ได้ไปไม่สั่นในเรื่องของแบบโอ๊ยใจสั่นนะเธอน่ารักจังเลยไม่ใช่แบบ feel กลุ่มอื่นอะแต่ feel กลุ่มนี้มันเป็น feel ที่แบบเฮ้ยรู้สึกสนใจว่ะรู้สึกว่าอยากจะไปต่อแต่ว่าสับสนจังเลยเขาจะเล่นด้วยไหมอย่างเขาอะรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะต่อต้านเขาแต่คุณเองบางทีบอกฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันอยู่นิ่งๆของฉันนี่แหละแต่ทำไมเขากลับรู้สึกว่าเราไปต่อต้านเขาเนาะมันก็เลยเป็นการตีความระหว่างคุณกับเขานั่นเองค่ะดังนั้นสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะก็เรามองว่าตอนนี้ยังไงกลุ่มนี้ก็ยังต้องมีการเว้นระยะแล้วดูดีๆด้วยเพราะเรายังรู้สึกถึงกลิ่นอายที่มันยังผิดที่ผิดทางอยู่เนาะเวลาที่คุณไปรักเขาอะไรเงี้ยถลำลึกลงไปเนาะยังไงถือว่าเป็นลูกดวงอลิสแล้วอลิสก็มีหน้าที่ที่จะแบบต้องเตือนกันด้วยเหมือนกันอะไรที่มันทำให้คุณเจ็บอลิสก็ไม่อยากให้คุณเจ็บอะเนาะบางทีแล้วคุณร้องไห้คุณอะไรที่มานั่งคุยส่วนตัวกับอลิสนะบางคนอะอลิสก็รู้สึกว่าเราอยาก healing เรื่องนี้แล้วเราก็อยากเตือนด้วยแต่ว่าเราเข้าใจในเรื่องของความรักความหัวใจอะมันห้ามไม่ได้หรอกว่าคุณจะรักเขาอะเนาะแต่เพียงแค่ว่าอย่าทำร้ายตัวเองมากเกินไปก็พอสำหรับกลุ่มนี้เนาะรักเอาพอประมาณรักก็คือรักหลงก็คือหลงอันนี้เรารู้แต่ว่า ถ้ามันพอประมาณคุณเองจะเข้าใจความรักคำคำนั้นได้จริงๆเนาะยังไงฝากกลุ่มนี้ไว้ด้วยละกันว่าไอ้ความใจสั่นไม่มีแล้วแต่มันเกิดความสับสนและดังนั้นไปเช็คกันดูค่ะว่ากลุ่มนี้เกิดความสับสนอะไรทางของตัวเราและฝั่งตัวเขานะคะยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่เข้ามาดูเนาะหรือเข้าไปดูในช่องของลิศมีคลิป pick a card เยอะแยะมากมายใครยังไม่ได้ดูคลิปไหนเนี่ยก็ช่วยกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะจะเห็นแม่หมอลิสแบบเปลี่ยนสไตล์หลายสไตล์มากเลยนะคะก็มีอะไรอยากจะแนะนำนะคะอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ด้วยกันได้ใครที่มาเจอครั้งแรกกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะหรือกลุ่ม3ของเราเนาะน่าจะสดใสที่สุดและในภาพ3ภาพนี้นะต้องบอกว่าอลิดาใช้การสลับภาพมาวางนะซึ่งมูดของภาพเนี่ยมันกำลังจะส่งผลในเรื่องของความรู้สึกของคุณตอนนี้ที่เขาส่งสื่อมาหาอลิสนะตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการ์ดตัวตนของคุณหรือความคิดของคุณหรือเสน่ห์ของคุณในตอนนี้ที่คุณกำลังดูคลิปอยู่ค่ะ กลุ่มนี้ต้องการสื่ออะไรเอ่ย เรามองว่าคุณต้องการความสุขค่ะกลุ่มนี้คือต้องการความสุขแหละไม่ต้องคิดอะไรมากค่อนข้างจะ slow life ค่อนข้างจะเป็นสายชิลสายศิลปินทำอะไรตามอารมณ์อยู่กับอารมณ์ของตัวเองค่อนข้างจะรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจก็ทำไม่สบายใจก็หยุดอะไรอย่างนี้ด้วยนะกับเรื่องอื่นๆแล้วก็ถ้ามองในเรื่องมุมมองความรักก็ค่อนข้างจะโหยหานะกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีความรักแบบหลายรูปแบบมากเราบอกเลยว่า กลุ่มนี้ไม่ตายตัวเรื่องความรักอย่างคุณมาถามอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอคนที่คุณแอบชอบก็มีนะแต่ไอคนที่คุณชื่นชมชื่นชอบความเป็นแบบความเก่งหรือว่าเรารู้สึกนับถืออย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเป็นความรักได้เหมือนกันเราเลยมองว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างอิมพอไว้กับตัวของอารมณ์อารมณ์ไม่ค่อยอยู่นิ่งแล้วก็จับต้องไม่ได้ว่าคุณจะซ้ายหรือขวาในช่วงจังหวะนี้นะเดือน2เดือนในระหว่างที่คุณดูคลิปนี้จะมีอารมณ์แบบนี้แหละค่ะว่ายังไงดีนะรอยร่องรอยไปหรือเป็นการพักเบรกของชีวิตก็ได้ค่ะอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณกำลังมองว่าเฮ้ยเราควรที่จะพักผ่อนเราอยากที่จะพักผ่อนในพื้นที่ที่สบายใจของเราพื้นที่ที่มีของเรากับคนคนนั้นอะไรเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึก รักใครอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มต้นก็เริ่มรู้สึกอยากเริ่มต้นได้เหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องเป็นกลุ่มนึงแหละที่ค่อนข้างจะชิลเกินไปจะรักใครชอบใครเสน่ห์ดึงดูดเรารู้สึกว่าจริงๆคุณก็ไม่ต้องทำอะไรคล้ายๆกลุ่ม2เหมือนกันนะไม่ต้องทำอะไรมากมีเสน่ห์ดึงดูดในแบบฉบับของตัวเองอยู่แล้วแต่กลุ่มนี้อาจจะน้อยไปกว่านิดนึงเพราะว่าบางทีมันเอือดเกินไปอ่ะเหมือน feel แบบ ไม่ได้ต้องการอะไรจนแบบบางทีคนก็ไม่รู้หรืออ่านใจคุณไม่ออกคล้ายๆกับกลุ่มพวก AB หรือเปล่าเนาะกลุ่ม AB พวกสี่มิติพวกความแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดาใจทางไม่ถูกคุณนั่นแหละคือความเดาใจยากมากดังนั้นอ่ะคุณเองก็ยังเดาใจทางตัวเองไม่ได้เวลาที่คุณจะไปชอบใครเนี่ยคุณจะไปเดาทางเขาอ่ะอย่าหวังคุณไม่ได้คิดหรอกคุณก็แค่เหมือนอยากทำในสิ่งที่ฉันทำอยากเป็นในสิ่งที่ฉันเป็นรักก็คือรักหลงก็คือหลงถ้าถามชาวประมงก็ไม่เข้าใจกลุ่มนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละจ้า อันนี้แค่ตัวตนคุณนะแต่ทีนี้เรามาที่ฝั่งของเขาบ้างคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ความเป็นเขาเป็นยังไงบ้างไม่แปลกคุณชอบคนคล้ายๆกับคุณเหมือนกันเลยนะเดาทางไม่ได้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งคือกลุ่มนี้จะชอบคนที่แบบมีความเขาเรียกมีความเหมือนในความต่างมีความเหมือนในความต่างคุณพอจะเข้าใจหรือเปล่าเขาต้องมีความต่างอะไรบางอย่างที่คุณเป็นคนนิ่งแต่เขาเป็นคนรุกอะคุณสายรับแต่เขาต้องสายรุกคุณเป็นคนที่โรแมนติกแต่เขาเองจะเป็นคนที่ยังไม่ได้โรแมนติกมากแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนไม่โรแมนติกเขาก็ต้องเป็นคนที่โรแมนติกเรารู้สึกว่ามันเหมือนยินหยางเหมือนกันแต่คนนี้นะต้องบอกว่าเขาค่อนข้างจะเป็นฝ่ายรุกมากกว่าเพราะกลุ่มตัวตนของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบนิ่งแล้วก็เดาทางไม่ได้วันไหนอยากจะรักรักก็คือรักอะแต่วันไหนที่อยากจะเบื่ออยากอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากใช้ชีวิตของฉัน ก็ตามนั้นเลยกลุ่มนี้ก็คือเหมือนตามอารมณ์มากพอเรามาเทียบกันก็เลยมองว่าก็ไม่แปลกเนาะที่คุณไปหลงรักเขาหรือไปชอบเขาหรือต้องการอยากรู้ว่าคุณทำให้เขาใจสั่นหรือเปล่าเนาะแต่ถามว่าตอนนี้เขาทำให้คุณใจสั่นมากแค่ไหนเราก็มองว่าก็ใจสั่นนะถ้าไม่ใจสั่นก็คงไม่ดูเนี่ยคำตอบของคนกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะแบบกวนๆโอ๊ยกับอลิสเหมือนกันนะจะเอาไงเอาไง <laughs> นะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีความแบบ ความกลมกลืนอยู่ในความแตกแยกอะมันมีความแบบแปลกๆแต่มันก็รู้สึกอยู่ได้อะไรประมาณนี้เหมือนอารมณ์ความไม่เข้ากันของอาหารอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยกินไอ้นี้ต้องคู่กับอันนี้แต่อันนี้แบบเอ้ยมันไม่เข้าป่ะสำหรับคนอื่นแต่สำหรับคุณมันเข้าแล้วก็เลยแบบสองคนนี้อยู่ด้วยกันได้นะมาดูคำตอบกันดีกว่านะคำตอบว่าคุณทำให้เขาใจสั่นมากไหมแค่ไหน ใจสั่นไหม ใจสั่นนะ ใจสั่นแต่ค่อนข้างจะ เขาค่อนข้างวางตัวอลิสรู้สึกว่าเขาไม่แสดงออกหรอกว่าเขาใจสั่นกลุ่มนี้ฟอร์มเยอะไม่ใช่คนที่คุณชอบแบบฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะขี้เก๊กขี้เก็บไว้คือจะเป็นคนที่วางตัวมี position อาจจะแบบด้วยความสถานะของคุณและเขามันแตกต่างกันหรือเปล่ามันไม่สามารถที่จะกระเริกได้ว่าใจสั่น oh my god อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ <laughs> เขาคงออกแสดงแบบนั้นไม่ได้แต่ถามว่าใจสั่นไหมเราบอกเลยนะใจสั่นมากนะคะเขาค่อนข้างจะรู้สึกดีกับคุณแต่คุณเองอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นขนาดนั้นเพราะว่าคุณเองไม่ได้สนใจนี่ไงกลุ่มนี้แบบสี่มิติอ่ะมุนไม่ได้เอาใจไปใส่เขามากว่าเขาจะใจสั่นมากขนาดไหนแต่นั่นแหละไอ้ความที่เป็นคุณแบบเนี้ยไอ้ความที่แบบ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยหรือบางทีแบบงงๆเบ้อเบ้อเฉมๆเดินเป็นตัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับตัวเองมากๆกับทำให้เขาใจสั่นมันนิ่งมันทำให้เขาท้าทายเราจะบอกว่ามันทำให้เขาท้าทายเหมือนกันนะคะใครทำงานอยู่ด้วยกันใครใกล้ตัวกันก็เฮ้ยดูดีๆแล้วกันก็ไปทำให้เขาใจสั่นแล้วเนี่ยเราอะกลับมาทบทวนที่ตัวเราแล้วเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ไพ่เขาจะบอกไว้เลยนะว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้ตัวตนของคนกลุ่มนี้ก่อนนะไม่ฝั่งเขานะคุณนั่นแหละเจ้าชู้ไม่ใช่คนเดียวที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมุ่งเน้นไปคนนี้เพราะจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าคุณมีสิทธิ์เลือกเวลาที่คุณมีสิทธิ์เลือกคุณจะเลือก กลุ่มนี้ไม่ได้บอกว่าฉันจะเลือกเฮ้ยเลือกแล้วเอาเลยนะไม่มันมีอยู่3ขอคิดแป๊บแต่ถ้าไอ้ตัวนี้มันดี เอาก็เอามาก่อนเอามาก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยรักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างเงี้ยคือกลุ่มนี้จะเป็นคนที่อิมพอไว้อะเดาทางไม่ถูกเลยว่าคุณจะเป็นยังไงดังนั้นเขาเลยกลับมาว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยต่อให้เขาใจสั่นกับคุณอะคุณใจสั่นกับเขามากแค่ไหนให้คุณกลับไปทบทวนฝั่งคุณด้วยเหมือนกันหรือ อีกนิดนึงนะอันนี้แค่ได้กลิ่นบางๆว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ก็แอบมีใครหรือมีตัวเลือกอยู่เหมือนกันซึ่งเราก็เลยถึงบอกไงว่ามันมีความแตกต่างที่มีความเหมือนมันเหมือนด้วยความแตกต่างอะต่างคนต่างแบบถ้าไม่งั้นมันไม่เรียกเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดกันหรอกอลิสเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับกลุ่มนี้เรามองว่าก็ถือว่าสนุกนะอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นความใจสั่นที่สนุกสนุกแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากละกันกับสิ่งที่อลิสอ่านไปเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเขามากจริงๆแล้วมันเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดเป็นตัวเลือกเกิดแบบว่ามีการต้องเลือกอะไรเยอะเราก็อยากให้คุณแบบค่อยๆวางตัวเองลงมาแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆดูไม่ต้องรีบร้อนนะคะไปแบบเรื่อยๆอยู่แบบเรื่อยๆของคุณนี่แหละความชิลของคุณเพราะจริงๆแล้วเราต้องบอกว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ว่าจะมีเรื่องรักทั้งหมดเนาะมันก็มีเรื่องราวอื่นๆในชีวิตที่คุณต้องโฟกัสด้วยเหมือนกันไปสังเกตว่าตัวเองควรจะโฟกัสเรื่องอะไรกันนะจ๊ะเอาเป็นว่ากลุ่มนี้นะคะใครเพิ่งเจอกันครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนาะใครอยากคอมเมนต์อยากให้ทำหัวข้ออะไรคอมเมนต์พูดกันด้วยพวกคุยกันได้นะคะก็จะมีคลิปแบบฟินๆออกมาละกันเป็นกำลังใจให้แม่หมออลิสและแม่หมออลิสก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย